สมุนไพรพืชเศรษฐกิจตัวใหม่วานิลา มีค่ามากกว่าแร่เงินต่อหนึ่งกิโลกรัม เราจะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการสร้างงานสร้างอาชีพ วานิลา และเป็นสมุนไพรคลายความวิตกกังวลคลายเครียด ยิ่งกว่าสมัยนี้นายกประยุทธ์ก็ช่วยไม่ได้ เราจะใช้สมุนไพรวานิลาในการคลายเครียด ชะงัดนักแลสิบอกให้ วานิลาโจฮักนะสารคาม วันนี้ท่านผู้ชมก็ มีเรื่องดีๆมาบอกนะครับระหว่างโจฮักนะสารคามส่วนคนสัญจรนั่งอยู่ฝั่งโน้นท่านผู้ชมสเบยอารมณ์นะครับ วันนี้โจก็จะมาพูดถึงพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับที่มีราคาแพงกว่าค่าเงิน หมายถึงว่าแร่เงินนะท่านผู้ชมก็คือว่า สมุนไพรนะครับจากฝักของวานิลานะครับ บางคนก็จะอาจจะเรียกวานิลาแต่จริงๆแล้ววานิลานะท่านผู้ชม
วานิลลา
อืมวานิลา แล้วทีนี้คนสัญจรทราบไหมว่านะครับเวลาแฟนคลับเนี่ยที่เรามาคุยกันเนี่ย
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้เราก็มีเกี่ยวกับโรควิตกกังวลเนาะ
อืมคลายเครียด
เยอะแยะมากมายนะครับ คลายเครียดนะครับ
ความเครียดอะไรพวกนี้นะ
ใช่ใช่สมุนไพร
แล้ว
ชนิดนี้นะครับ คนสัญจรคิดว่าเขาไปทำอะไรได้บ้าง
ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งก็ได้นะ
ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง
ใช่
อ้าว
เออ
เรามาพูดเกี่ยวกับสมุนไพรตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับวานิลาเนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นอยู่ในตระกูลของกล้วยไม้
อืม อ๋อตระกูลเดียวกันสปีชีส์เดียวกันว่างั้นเถอะ
นะครับ เนี่ย อ่าสปีชีส์เดียวกันส่วนอ่าส่วนส่วนไอ้รากเขาก็จะออกตามข้อตามป้องนะท่านผู้ชมดูนะ อ่าลองซูมนิดนึงนะครับรากเห็นไหมลังได้ใบไม้มาเลยเอาตั้งไว้เฉยๆ
อืม อืม
เอาเรามาพูดสักนิดนึงว่าเขาใช้ส่วนไหนในการปรุงแต่งอาหารแม้แม้แต่ทำเค้ก
ทำไอศครีม
ทำ ไอศครีมอ่าที่มีชื่อเสียงรสวานิลา
อ่า ใช่ใช่ใช่
นะครับวานิลา
โอ้
อ่าท่านผู้ชมเขาเอาส่วนไหนก็คือเป็นส่วนฝัก
ฝักคือรูป
แต่ว่าถ้าเป็นฝักเมื่อไหร่เราก็จะมาแหวะให้ดูอีกทีหนึ่ง
ผล เป็นผลของเขาว่างั้นเถอะ
อ่า แต่จริงๆคนสัญจรทราบไหมว่าเนี่ยเป็นเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าปลูกน่าค้นหา
อืม ใช่ทั่วทั่วโลกเขาก็กำลังดังนะตัวนี้
นะครับ ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เท่าที่ผมเข้าไปอ่านดู
เออเพราะว่า แปลว่าคุณก็อ่านข้อมูลเตรียมข้อมูลมาพอสมควรนะครับ
ใช่
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาปลูกกันนะครับว่า
คือ อืม
จริงๆแล้วคนสัญจรถ้าเรากินสมุนไพรชนิดนี้นะไม่ว่าจะเป็นปรุงแต่งอาหารเอาส่วนที่เป็นฝักแล้วขูดขูดเอาเม็ดมันมานะครับแล้วมาประกอบอาหารได้ปรุงแต่งกลิ่นรส
อืม สุดยอดละครับเนี่ย
วานิลา เอาทีนี้ผมก็จะมาปลูกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน
ผ่อนคลาย ผ่อนคลายได้ดีมากเลย
อ่าผ่อนคลายได้ดีอ้าวอันนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมผมก็เตรียมกระถาง อ่า กาบมะพร้าวนะครับมะพร้าวสับนะครับ อันนี้ <coughs> ดินผมก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ปลูกง่ายๆนะครับ ปลูกง่ายๆ อันนี้ก็ลงไปเลยนะครับ ลงไปเลยนะครับ ลงไปเลยอย่างนี้เลยนะครับ เอาไม้ทิ่มสักลงไปนะครับ อันนี้ก็แปลว่าเสร็จสิ้นท่านผู้ชมแล้วปลูกอีกสักต้นหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลานั้นเราก็เอาอ่า มะพร้าวสับนะครับ ก็เอาลงเลยท่านผู้ชม อันนี้อ่า กระดาษเดี๋ยวออกไปนะครับเขาติดกระดาษไปด้วย อ่ะออกแล้วนะครับ ผมก็จะเสียบลงไปเลยนะครับผม อ่าอันนี้คือการปลูกวานิลานะท่านผู้ชม ทีนี้ส่วนที่จะเอาไป ไว้เนี่ยนะครับ เราก็จะไปไว้ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่อย่างนี้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ลักษณะนี้ให้มันขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้นได้นะครับ ประมาณสิบกว่าเมตร ท่านผู้ชมก็ขึ้นตามต้นไม้ได้เลยนะครับ สูงมาก นะครับ อันนี้โจก็จะปลูกกระถางหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เราก็มาพูดกันก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะมาถ่ายชัดๆนักหน่อยลูก วานิลานะครับ ใบลักษณะนะครับ เป็นใบที่อวบน้ำสักนิดนึงนะครับลำต้นก็อวบน้ำนะครับ ส่วนรากเขาเนี่ยก็จะอยู่ตามกิ่งทั่วไปนะครับ เนี่ยรากเขาจะอยู่ตามเนี้ย นะครับผม มันจะอยู่ตรงข้อนะครับ เพราะฉะนั้นวานิลาเนี่ยอยู่ในตระกูลของกล้วยไม้เนี่ยเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมาก แต่ไม่ชอบแดดนะครับ จะชอบแบบรำไรนะครับ ก็คืออ่าขึ้นตามกิ่งไม้ขึ้นตามลำต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆเดี๋ยวโจก็จะเอาไปไว้นะครับ อันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันก็จะมีราก มีรากของเขานะครับ เนี่ยมันก็เป็นไม้ที่ ตายยากนะครับสำหรับสมุนไพรวานิลานะครับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้อายนโฉมกัน แต่หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ หลังจากถ้างามแล้วเป็นเป็นฝักแล้วโจก็จะมา ทำการต่อเนื่องนะครับทำคลิปต่อเนื่องนะครับ ให้ได้รู้ว่าพืชเศรษฐกิจตัวนี้มันน่าปลูกนะครับ แล้วก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ มีค่ามากกว่าไอ้ถ้าวานิลานะครับ เมล็ดของวานิลาเนี่ยมีค่ามากกว่านะครับ แร่เงินหนึ่งกิโลกรัมท่านผู้ชมคิดดูแร่เงินแพงเท่าไหร่นะครับ แต่วานิลานี่แพงมากนะครับขอบอกนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ และก็อาศัยอยู่ในร่มนะครับ ร่มรำไรนะครับ อยู่ตามกิ่งไม้ทั่วไปนะครับ นี่แหละนะครับ เราก็ ได้ปลูกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เดี๋ยวโจก็จะปลูกอีกต้นหนึ่งแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะครับ ผมก็จะเอาโลนี้ลงสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม อ่า ทีนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ในกระถางอย่างนี้นะครับ มีรากนะครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับผม ผมก็จะเอาลงปลูกพร้อมกระถางเลยนะครับ เราไม่ต้องเอารากออกนะครับ ให้เขา ได้อยู่นะครับ อ่าเนี่ยก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขุดปลูกอีก นะครับ กระถางหนึ่งนะครับ เอาลงไปเลยนะครับ ลงพร้อมกระถางเลยนะท่านผู้ชม ลงพร้อมกระถางเลยนะครับ มีรากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เขาอยู่ในนี้เลยนะครับ อืม หลังจากนั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ปลูกชำวานิลาแล้วเราก็จะรดน้ำไว้นะครับ รดน้ำไว้เป็นอันเสร็จสิ้นท่านผู้ชมปลูกง่ายๆนะครับ ปลูกง่ายมาก นี่แหละครับ วานิลานะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับวานิลานี่ก็คือเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ผมอยากแนะนำหลายๆคนนะครับว่า อ่าหนึ่งกิโลกรัมวานิลาหนึ่งกิโลกรัมมีมากกว่าค่าเงินนะครับค่าค่าแร่เงินนี่แหละนะครับ อ่ามากมายท่านคิดดูว่าจะมีมูลค่าเท่าสักเท่าไหร่นะครับถือว่าเป็นการบ้านแล้วกันนะท่านผู้ชมในการที่ไปหาข้อมูลนะครับว่าเอ๊ะเราจะปลูก อ่าสมุนไพรวานิลา นะครับ มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็อ่าบางคนก็ปลูกเป็นไร่เป็นสวนเลยท่านผู้ชมถ้าหากท่านใดนะครับมาดูคลิปผมเนี่ยนะครับ ไม่เสียเวลาเปล่าใช่ไหมคนสัญจร
ใช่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 
คือพูดง่ายๆก็จะได้ความรู้แล้วก็เป็น วิธีทางในการประพฤติปฏิบัตินะครับเกษตรกรก็เป็นได้ท่านผู้ชมทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่าที่ทำงานอยู่บนเครื่องบินมาเป็นเกษตรกรมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกสมุนไพรอื่นๆอย่างเช่น วานิลา นะครับสมุนไพรคลายเครียดลดความกังวลวิตกกังวลคลายเครียด วานิลาครับผม